สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพนเน่ค่ะ <laughs> มาทักทายทุกคนค่ะ ในวันฝนตก อืมดูเลยค่ะทุกคน วาย วายคุณน่ะ วายเพนเน่เอ้ย เพนเน่น้อยเอ้ย วาย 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 ใจ ใจ มองเห็นยังลูกฮะ มองเห็นยัง ตอนนี้หนูได้สองเดือนกับอีกสองวัน ได้สองเดือนกับอีกสองวันใช่ไหมคะ หืม ได้สองเดือนกับอีกสองวัน บ่ เฮ้ สองเดือนกับอีกสองวันเหรอ เหรอ เหรอ สองเดือนกับอีกสองวัน หนูชื่อเด็กหญิงเพนเน่ค่ะ หนูเพิ่งกินนมอิ่ม กินนมอิ่มเสร็จแล้วก็มานอน มานอนแผ่ท้องไอ้ชิว เอ้ย วันนี้ฝนตกค่ะ <laughs> ฝนตก วาย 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 Prinny This is a Prinny <laughs> อีมันเนี่ยสูแต่สร้างเถอะเนาะ คือแต่สร้างได้บ้างเนี่ยพุ่นน่ะ วาย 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 เอ้ย วาย สาวเพนนี่น้อยเอ้ย สาวเพนนี่น้อย เอ้ย เอ้ย วาย วาย <laughs> วาย เพนนี่ เพนนี่ไหน วาย วาย <laughs> วาย มาหน่อยเอ้ย มาหน่อยเอ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ยคุณน่ะขาเพิ่น เฮ้ย โอ้ย เอ้ย มาทักทายทุกคนนะคะ เพนนี่มาทักทายทุกคน ในวันที่ฝนตกค่ะ สองเดือนกับอีกสองวัน ว้าย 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 ว้ายเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ว้าย ว้าย ไอ้ชิว จามสองครั้งแล้วนะ โอ้ยหน้าฝนก็มาแล้วนี่ คิดว่าฝนจะหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังรินรินอยู่เลยเนาะลูกเนาะ เอ้ย เอ้ย มองเห็นยังลูก เห็นยัง มองเห็นยังนะ อืม เอ้ย Yeah. This is super. เออ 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 โอเคค่ะ เดี๋ยวเพนเน่มาทักทายเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมน้องเพนเน่นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย